ควรค่าแก่การชม ใครว่าละครไทยมีแต่น้ำเน่า เปิด 10 ละครดังที่แฝงแง่คิดจนคว้ารางวัลชนะเลิศระดับเอเชีย 1. เก็บแผ่นดิน ยังคงเป็นละครที่ตราตรึงหัวใจคนไทยไม่รู้ลืมสำหรับละครน้ำดีเรื่องเก็บแผ่นดินของค่ายเป่าจินจงทางช่อง7สี 2. ข้าบดินทร์ข้าบดินทร์เป็นนวนิยายไทย โดยวรรณวรรณมีเนื้อเรื่องอิงประวัติศาสตร์ในสมัยร.ที่ 3 ซึ่งเป็นยุคสมัยที่ประเทศอังกฤษ 3. ดวงใจพิสุทธิ์โดยละครแสดงให้เห็นถึงความบริสุทธิ์ ความสดใสของเด็กๆ ที่ผู้ใหญ่จะต้องดูแลและเอาใจใส่เพื่อให้พวกเขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันหน้า 4. วีรบุรุษกองขยะ แฝงด้วยแง่คิดในการใช้ชีวิตในทุกๆวันที่ต้องมีความอดทน ไม่ท้อถอยต่อโชคชะตา สามารถทำให้เราประสบความสำเร็จในอนาคต 5. คีตโลกา นำเสนอเรื่องราวความรักข้ามมิติของโลกคู่ขนานที่คุณหนูไฮโซต้องมีชีวิตเปลี่ยนไป กลายเป็นเด็กพัง อาศัยอยู่ในสลัม 6. คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวหัวใจฟรุ้งฟริ้ง คุณแม่ลูกหนึ่งที่ต้องพยายามเลี้ยงดูลูกตัวคนเดียวให้รอด โดยมีปัญหาเข้ามาให้แก้ไม่เว้นวัน ทั้งสามีเก่าที่ตัดไม่ขาด 7. เคยดูหรือยัง Mother เรียกฉันว่าแม่ ซีรีส์ไทยน้ำดีที่คว้ารางวัลชนะเลิศระดับเอเชีย หากยังไม่เคยดู โดยเป็นเรื่องที่บอกเล่าความรักอันแสนบริสุทธิ์ของคนที่ถูกเรียกว่าแม่ 8. ลูกทาส ลูกทาสเป็นวรรณกรรมอมตะอิงประวัติศาสตร์ เป็นผลงานที่โดดเด่นอีกชิ้นหนึ่ง ทาสในเรือนเขาพยายามต่อสู้ดิ้นรนเพื่อจะพ้นสภาพการเป็นทาส 9. บางระจันสร้างขึ้นมาจากเรื่องราวของวีรชนบ้านบางระจันแห่งจังหวัดสิงห์บุรี ที่คนไทยรู้จักเป็นอย่างดี และกล่าวกันว่าเป็นการรวมตัวของชาวบ้านธรรมดาธรรมดาต่อต้านกองทัพพม่าที่มีกำลังเหนือกว่า 10. เจ้าเวหา ซีรีส์เจ้าเวหาของผู้จัดละครหน้าใหม่ นัทมิเรีย เบเนเตตตี้ กำกับการแสดงโดย ออสบัณฑิตทองดี โดยซีรีส์ชุดนี้เจ้าเวหาเป็นละครน้ำดีที่สุดที่ต้องการส่งเสริมและปลูกฝังให้คนทั่วไปหรือเด็กรุ่นใหม่ได้รับรู้ถึงความเสียสละและการทำงานหนักของทหาร